นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอโอกาสพระเถรานุเถระกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ ก็เจริญพรมายังญาติโยมอุบาสกอุบาสิกานะที่อยู่ที่บริเวณวัดเขาสนามชัยแห่งนี้ วิสุทธาสัทธรรมาสหสาทิทิติงสุพุทธาสัมโพธิยุคันธโรทิตัง ติพุทธาเขเตกะทิวากรังชินังสัทธรรมาสสังฆังเสรสาทิวันทิยะ ข้าพเจ้าขออภิวาทพระชินเจ้าผู้เป็นพระอาทิตย์ดวงเดียวในพุทธเขตทั้งสาม ผู้มีพระรัศมีทั้งหลายพันก็คือพระสัทธรรมอันบริสุทธิ์ ผู้เสด็จเหนือยอดเขายุคันธรก็คือพระสัมโพธิญาณที่พระองค์ได้ตรัสรู้ดีแล้วพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเสียงกล้าว ปะนาโมติวิโทกายะวาจาจิตาวสาภาเว เตสุวาจีปนาโมวาสาติสยโยติทิปิโต สิสานังหิตะกรตาวัตถุโนวันธนาระหังทิปกตาจเตสายังอุกังสาวนนาสิยาอันนี้คือการแสดงความนอบน้อม การนอบน้อมมีอยู่สามประการ โดยจำแนกเป็นกายวาจาและใจครับ แบบไหนที่ว่าดูแล้วก็เห็นได้ชัดนะโยมนะในการนอบน้อมทั้งสามประการนั้นการนอบน้อมทางวาจาเท่านั้นเป็นของยิ่งยวด การนอบน้อมทางวาจานี้เป็นการยกย่องอย่างยิ่งยวดกว่าการนอบน้อมเหล่าอื่นเพราะก่อให้เกิดประโยชน์เกื้อกูลแก่ศิษย์และแสดงคุณที่นอบน้อมแด่พระรัตนตรัยนั่นเอง นี่คือการนอบน้อม ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งนะโยมที่อาตมาก็ได้มีโอกาสขึ้นมาแสดงธรรมณตอนเช้าวันนี้นะโยม จะพูดในเรื่องของความอัศจรรย์โยมนะ โดยปกติแล้วเราจะนึกถึงว่าถ้าหากเหตุเกิดอัศจรรย์เนี่ยคือหมายถึงว่าต้องเป็นผู้มีบุญมาเกิดหรือไม่ก็เป็นผู้บรรลุคนวิเศษอาจจะเป็นบรรลุพระอรหันต์ไปแล้วหรือได้อภิญญาหกไปแล้วนะจึงมีความอัศจรรย์ แต่นี่เกิดแก่ปุถุชนโยมความเป็นคฤหัสถ์นั่นเองส่วนจะเป็นอย่างไรโยมนะก็มีหลายคนด้วยกันโยมอยู่ในศาสนานี้โยมมันก็เหมือนกับพระมหากัปปินะพระมหากัปปินะโยมที่ขี่ม้าอยู่บนแม่น้ำ บนแม่น้ำอันกว้างใหญ่โดยที่ไม่เปียกเลยโยม ส่วนจะเป็นเช่นไรมาจะขออ่านพระไตรปิฎกตามลำดับต่อไป เมื่อพระบรมศาสดาของพวกเราทั้งหลายโยมอาศัยอยู่ที่นิคมชื่อว่าอนุปิยะแห่งมัลลกษัตริย์ประทับอยู่ที่อนุปิญญาอัมพวันนั่นแลในวันที่รับพระลักษณะแห่งพระตถาคตเจ้านั่นเทียวโยม ตระกูลพระญาติ 80,000 ได้มอบถวายพระโอรสนะโยม มอบถวายพระโอรส 80,000 ให้ ด้วยคำว่าสิทธัตถกุมารนี้จะเป็นพระราชาก็ตามเป็นพระพุทธเจ้าก็ตามก็จะมีกษัตริย์เป็นบริวารแวดล้อมแล้วก็เที่ยวไปอัศจรรย์มากในวันที่พระโสดนั่นเองนะโยมนะเมื่อพระโอรสเหล่านั้นผนวดแล้วโดยมาก หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ บรรลุแล้วนะโยมได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหล่าพระญาติก็ได้เห็นสักยะหกพระองค์เหล่านี้ก็คือ มีหกองค์ด้วยกันก็คือหนึ่ง ภัททิยราชานี่ก็ได้ครองราชเป็นพระราชาเลยนะ สองก็อนุรุทธะยังไม่ได้ครองราชโยมพระอานันท์พระภัคคุพระกิมพีละแล้วก็พระเทวทัตนะโยม ไม่ได้ทรงผนวดด้วยสนทนาการว่า พวกเรายังให้ลูกๆของตนบวชได้ สักยะทั้งหกองค์นี้ชะร้อยไม่ใช่พยาธิ ของพวกเราก็มั่งนะนี่ก็ขาดคะเนกันว่าทุกคนก็บวชหมดแล้วโดยส่วนมากแต่ยังเหลือหกองค์เนี่ยไม่เห็นไปบวชสักทีก็เลยก็พากันพูดกันอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นจึงได้ให้ผนวด ครั้งนั้นพระเจ้าม หานามสักยะได้เข้าไปหาพระอนุรุทธะได้เข้าไปหาพระอนุรุทธะแล้วตรัสว่า พ่อผู้ที่ออกบวชจากตระกูลของพวกเรานี้ยังไม่มีเลยน้องจะบวชหรือว่าพี่จะบวชนะปรึกษากันนะบรรดาพี่น้องกันโยมปรึกษากันตกลงแล้วใครจะได้บวชนะระหว่าง อนุรุทธะกับพระมหานามะโยม ก็เจ้าอนุรุทธะกุมารนั้นเป็นกษัตริย์ผู้ละเอียดอ่อนเป็นสุขุมลชาตินะครับ เป็นผู้มีโภคะสมบูรณ์แม้คำว่าไม่มีครับ ทรงไม่เคยได้ทรงสดับเลยไม่รู้จักคำว่าไม่มีเลยโยมเราเนี่ยได้ยินอยู่นะได้ยินประจำแล้วก็เห็นด้วยนะว่าคนไม่มีก็มีบางครั้งไม่มีที่จะนอนก็มีอยู่ในสังคมของเราปัจจุบันก็มีเยอะอยู่นะ จริงอยู่วันหนึ่งเมื่อกษัตริย์ทั้งหกพระองค์นั้นทรงเล่นกีฬาลูกขุบลูกคลุบ คือกีฬาคลี่มันเป็นกีฬาชนิดไหนมาก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ เจ้าอนุรุทธะนั้นก็ทรง ปราชัยด้วยขนมแล้วก็ส่งคนไปเพื่อต้องการขนมก็เล่นการพนันนี่คือหมายถึง ใส่ขนมเป็นเดิมพัน ในคราวนั้นพระมารดาได้ส่งขนมไปส่งให้ท่านบ่อยๆอยู่อย่างนั้น กษัตริย์ทั้ง6พระองค์นั้นเสวยขนมที่ทรงเล่นกันอีกอยู่อย่างนั้นนะแล้วก็เล่นอยู่อย่างนั้นพระอนุรุทธะนี่ก็แพ้อยู่นะโยมแพ้อยู่ตลอดเลยครับ เจ้าอนุรุทธะนั่นแหละเมื่อฝ่ายเป็นแพ้ร่ำไปส่วนพระมารดาเมื่อทรงส่งคนไปแล้วถึง3ครั้งในวาระที่4ก็ขนมนี้หมดก็เลยจึงบอกว่าขนมไม่มีหมายถึงว่าขนมหมดแล้วไม่ใช่ชื่อขนมไม่มีนะโยมนะคือขนมมันหมด ก็เลยบอกว่าขนมไม่มีแต่ว่าเจ้าอนุรุทธะนี่โยมเป็นผู้ที่มีบุญมากสั่งสมบุญไว้ดีแล้วโยมก็เลยไม่รู้จักว่าขนมไม่มีเป็นเช่นใดนะโยม พระกุมารนั้นก็ทรงสำคัญว่าขนมแม่นี้ก็จะเป็นขนมประหลาดชนิดหนึ่ง น่าจะเป็นชื่อขนมอีกชนิดหนึ่ง เพราะทรงไม่เคยได้ยินได้ฟังชื่อว่าคำว่าไม่มีเลยจึงได้ส่งคนไปว่า จงนำขนมไม่มีนั่นแหละมาเถิดดูสิโยมถ้าเป็นโยมคิดยังไงโยม ตรงไปแต่ว่าบอกว่าขนมไม่มีแล้วยังจะเอาอีกใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่นี่หมายถึงว่าขนมมันหมดแล้ว แต่เจ้าอนุรุทธะไม่รู้จักคำว่าไม่มี การนี้พระมารดาก็ทรงฉลาดนะจะทำอย่างไรโยมแล้วก็ได้ขนมจริงๆด้วยก็เลยได้ตั้งชื่อนี้ว่าความอัศจรรย์แห่งขนมไม่มีเพราะว่าไม่ใช่มนุษย์ธรรมโยมแต่เป็นเทวดาเป็นผู้เนรมิตให้เนรมิตแต่ว่าคนที่จะกินนะโยมต้องเป็นคนที่มีบุญด้วยนะโยมนะมีบุญมาก ฝ่ายพระมารดาของท่านเมื่อจะทูลว่าข้าแต่แม่เจ้าได้ยินว่าพระองค์จะทรงประทานขนมไม่มีจึงทรงพระดำริว่า ลูกของเราไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มีแต่เราจะให้ความนั้นด้วยอุบายนี้ จึงได้ทรงเอาถาดทองคำอันเปล่าถาดใบหนึ่งนะโยมแล้วก็อีกใบหนึ่งก็ใส่มาขอบกันทั้งสองเนี่ยเป็นถาดเปล่าทั้งหมดเลยโยม เหล่าเทวดาที่รักษาพระนครนั้นคิดว่าเจ้าอนุรุทธสักยะนี้ก็ได้ถวายภัต อันเป็นส่วนตัวของพระองค์แด่พระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าอุปาริฏฐะในคราวที่ตนเป็นนายอันนภาระ ในสมัยนั้นก็ยากจนนะเป็นคนจนโยม แล้วก็ได้ทรงทำความปรารถนาไว้ว่าขอข้าพเจ้าจงอย่าได้สดับคำว่าไม่มี อย่าได้รู้จักคำว่าไม่มีนะครับพวกเราก็ทำได้นะโยมนะถ้าเราทำบุญแล้วก็ปรารถนาอย่างนั้นก็ย่อมได้เหมือนกันนะลอง ทำดู อย่ารู้สถานที่เกิดแห่งโภชนะ ถ้าว่าเจ้าอนุรุทธะนี้จะทรงเห็นถาดเปล่าไซ พวกเราจักไม่ได้เพื่อไปสู่เทวสมาคมทั้งศีรษะของพวกเราก็จะเพิ่งแตกเป็นเจ็ดเสียงด้วยกันอันนี้คือเหล่าเทวดาทั้งหลายก็ปรึกษากันนะชุมนุมกันคิดกันอยู่อย่างนั้น ที่นั้นก็ได้จึงได้ทำถาดนั้นให้เต็มด้วยขนมอันเป็นทิพย์ ขนมทิพย์ก็เต็มถาดนั้นหมดเลยโยม ขนมไม่มีนะโยมเคยเห็นไหมเนาะเมืองไทยเรามีไหม น่าจะยังไม่มี <laughs> แต่มีสำหรับคนมีบุญนะโยมเนาะแต่คนมีบุญเนี่ยก็อะไรที่ไม่มีก็ต้องมีเกิดขึ้นมาได้โยม เมื่อถาดนั้นพ่อเขาวางลงที่สนามเลนที่สนามที่เลนนั้นแล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วก็กลิ่นขนมนั้นหอมตลบไปทั่วพระนคร หอมทั่วพระนครเลยนะเนี่ยทั่วหมายถึงว่าทั้งสิ้นเลยโยมตลอดทั้งสิ้นถ้าหากในประเทศไทยเนี่ยหอม ตลอดทั้งประเทศไทยทั้งสิ้นนะถ้าหากในประเทศนะ ชิ้นขนมของกษัตริย์ทั้งหลายทั้งหกนั้นหยิบเข้าไปในพระโอษฐ์เท่านั้นก็แผ่ซ่านไปทั่วปราสาทรับรสทั้งสิ้นทั้ง 7,000 แปลว่าอร่อยมาก พระกุมารนั้นทรงดำริว่าเรา คงจะไม่เป็นที่รักของพระมารดาพระมารดาจึงไม่ได้ทรงปรุงขนมไม่มีชื่อมีประมาณเท่านี้ตลอดเวลาเพียงนี้ ก็ตั้งแต่นี้ไปเราจะไม่กินขนมอื่นนี่เลยเราจะกินขนมไม่มีอย่างเดียวแต่ในช่วงนั้นก็ยังเป็นหนุ่มอยู่นะ อันนี้โยมนะนี่ไม่ได้เป็นพระอรหันต์แล้วก็ไม่ได้บรรลุอะไรทั้งสิ้นโยมเป็นปุถุชนแต่ว่าความอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นได้นี่นะ ความอัศจรรย์นั้นเกิดขึ้นได้โยมเพราะว่าอาศัยบุญที่ได้ทำไว้แล้วนั่นเอง พอทรงคิดอย่างนี้ดังนี้แล้วจึงได้เสด็จไปสู่พระตำหนักของพระมารดาได้ทูลถามพระมารดาว่าเจ้าแม่หม่อมฉันเป็นที่รักของเจ้าแม่หรือไม่เป็นที่รักไปถามแบบนั้นเลยนะว่าตลอดเวลาเนี่ยหม่อมฉันเนี่ยเป็นที่รักของมารดาหรือไม่อย่างเงี้ยหรือว่าไม่ได้เป็นที่รักของมารดาเลยแล้วก็แม่ก็ตอบว่า พ่อย่อมเป็นที่รักของแม่ยิ่งเสมือนในตาของคนมีตาข้างเดียว และเหมือนดวงใจของแม่ฉะนั้นนั่นเองคนมีตาข้างเดียวเนี่ยโยมก็ต้องรักษาตาให้ดีที่สุดนะโยมเพื่อจะไม่ให้บอดอีกข้างก็เช่นนั้นเหมือนกันอันนี้ก็การเปรียบเทียบโยมเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นเลยนะโยมมองเห็นภาพเลยนะโยมนะ แล้วก็อนุรุทธะก็กล่าวต่อไปว่า เมื่อเป็นเช่นนั้นเหตุไรเจ้าแม่จึงไม่ปรุงขนมไม่มีเช่นนี้ให้แก่หม่อมฉันตลอดเพียงเท่านี้เล่าเนี่ยพูดเหมือนกับน้อยใจนะโยมไม่ใช่เนาะเป็นโทสะหรือเป็น มานะหรือเปล่า โทสะน้อยใจเนาะ แบบเอ๊ะทำไมแล้วถ้าหาหม่อมฉันเนี่ยเป็นที่รักของเสด็จแม่เธอเห็นป่านนี้และตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทำไมไม่ทำขนมป่านนี้ให้แก่หม่อมฉันแต่ว่าขนมมันชื่อขนมแปลกนะขนมไม่มีไม่ใช่ขนมเบื้องนะยังไม่ใช่ขนมเบื้องหรือว่าขนมไทยอะไรนะโยมนะ ขนมไม่มี ขนมไม่มีเนี่ย คนธรรมดาทำไม่ได้ ต้องเทวดาเท่านั้น <laughs> เทวดาอยู่ที่พระนครนั้นนะโยมนะ แล้วก็คนที่จะกินก็ต้องเป็นผู้มีบุญด้วยนะ พระนางจึงรับสั่งถามมหาดเล็กคนสนิทว่าขนมอะไรๆมีอยู่ในถาดหรือพ่อ เขาจึงทูลว่าข้าแต่แม่เจ้าถาดนี้เต็มไปด้วยขนมชื่อเห็นป่านนี้ หม่อมฉันไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเห็นขนมป่านนี้เลยตั้งแต่เกิดมานะนี่คือมหาดเล็ก ตอบ พระนางจึงได้ทรงพระดำริว่าบทของเรานี้คงจะเป็นผู้มีบุญมากมีอภินิหารอันใดกระทำไว้แล้วเทวดาทั้งหลายจะใส่ขนมให้เต็มถาดแล้วก็ส่งไป มารดาทรงก็คิดเป็นกันนะโยมนะก็เป็นผู้มีบุญมากนั่นเองลูกของพระองค์นั้น ลำดับนั้นพระโอรสจึงได้ทูลพระมารดาว่า แม่เจ้าตั้งแต่บัดนี้ไปหม่อมฉันจะไม่เสวยขนมอย่างอื่นอีกเลยโยม ขอเจ้าแม่ปรุงแต่ขนมไม่มีนั่นเทียว อย่างเดียวเท่านั้นนะโอ้ก็เดือดร้อนถึงเทวดาโยมเทวดาไปไหนไม่ได้ ต้องคอยปรุงขนมให้อยู่ตลอดเลยนะโยมจนถึงเป็น ตราบใดที่ดำรงชีวิตอยู่ความเป็นคฤหัสถ์โยมก็จะได้เสวยขนมไม่มีนั้นตลอดเลยโยมก็จะไม่กินขนมอื่นเลยกว่าจะได้บวชนะก็คงจะนานเหมือนกันนะ เพราะว่าเทวดาก็มีการงานเยอะอยู่ ตั้งแต่นั้นมาเมื่อพระกุมารนั้นทูลว่าหม่อมฉันต้องการเสวยขนมไม่มี แม้พระนางก็ทรง ครอบด้วยถาดเปล่านั่นเองก็ด้วยถาดอื่นแล้วก็ส่งไปก็ทำเหมือนเดิมแบบนั้นแหละเทวดาทั้งหลายก็ส่งขนมทิพย์ถวายพระกุมารตลอดการที่ทันอย่างเป็นคฤหัสถ์นั่นเองนะอันนี้คือชื่อของเรื่องว่าขนมไม่มี กุมารนั้นเมื่อไม่ทรงทราบแม้คำมีประมาณเท่านี้จะทรงทราบถึงการบวชได้อย่างไรเล่าเพราะฉะนั้นพระกุมารจึงได้ทูลถามพระพาดาว่าการบวชนี้เป็นอย่างไรขนาดอย่างการบวชเนี่ยก็ยังไม่รู้จักนิยมนะไม่รู้จักว่าการบวชนั้นเป็นอย่างไรก็อยู่ยังไงกินยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เมื่อเจ้ามหานามะนั้นตรัสถามว่าผู้บวชนั้นต้องโกนผมโกนหนวดนะต้องโกนผมปลงหนวด แล้วก็ต้องนุ่งห่มผ้ากาสายะที่ต้องนอนบนเครื่องลาดด้วยไม้หรือบนเตียง อันถักด้วยหวายเที่ยวบิณฑบาตอยู่นี้ชื่อว่าการบวช จึงได้ทูลต่อไปว่าเจ้าพี่หม่อมฉันนี่เป็นคนสุขุมารชาติหม่อมฉันจะไม่สามารถที่จะบวชได้ เจ้ามหานามะตรัสว่าพ่อถ้าอย่างนั้นพ่อจงเรียนการงานอยู่ครองเป็นอยู่เป็นคฤหัสถ์เถิดก็เราในเราทั้งสองนั้น จะไม่บวชเลยสักคนนี้ไม่สมควรเป็นแน่เพราะว่าทุกคนก็บวชหมดแล้วแต่ว่าอยู่ในครอบครัวของเราเนี่ยยังไม่บวชยังไม่มีใครบวชเพราะฉะนั้นต้องมีคนใดคนหนึ่งต้องบวชพระเจ้ามหานามะกับอนุรุทธะโยมนะก็สนทนากัน น้องก็ถามพี่ว่าอ้าว การบวชเป็นเช่นไร พี่ก็เล่าให้ฟังนะต้องแบบนี้แบบนี้โกนผมปงหนวดไม่ได้อยู่แบบลุ่มล่ามแบบนี้ <laughs> ไม่ได้สวยหล่อแบบนี้นะโยม ในขณะนั้นอนุรุทธกุมารจึงทูลถามเจ้าพี่ว่าชื่อว่าการงานนั้นเป็นอย่างไร คราวนี้มหานามะก็เราถึงการงานอีกนะโยมนะ กุลบุตรผู้ไม่รู้แม้สถานที่เกิดแห่งภัต จะรู้ การงานได้อย่างไรเล่าก็ในวันหนึ่งการสนทนาได้เกิดขึ้นแก่กษัตริย์ทั้งสามองค์ว่า ชื่อว่าภัตเกิดขึ้นที่ไหน ชื่อว่าภัตนั้นได้เกิดขึ้นณที่ไหนก็ถามแล้วนะโยมแล้วรู้จักนะว่า ข้าวสวยเกิดขึ้นที่ไหนถ้าถามโยมโยมตอบได้อ๋อ ก็ต้องหุงก่อน <laughs> แต่นี้ก็ไม่รู้ที่เกิดของภัตนะก็จะสนทนากันก่อนกิมพีละโกมารก็ตรัสรับสั่งว่าเกิดขึ้นในฉางอันนี้ไม่ใช่พระเจ้าอนุรุทธะตอบนะโยมกิมพีละกุมารบอกว่าเกิดขึ้นที่ฉางครั้งนั้นภัททิยกุมารก็ตรัสขัดขานว่ากิมพีละกุมารนั้นท่านยังไม่รู้ที่เกิดแห่งภัตเลยอนุไปคานว่าไม่ใช่นะภัตไม่ใช่เกิดขึ้นที่ฉางนะเกิดขึ้นที่ไหนโยม โยมเอ <laughs> นะ โยมอะไรเอ่ย โยม ฮะ นั่นแหละโยมว่าภัตเกิดขึ้นที่ไหนโยมอย่าบอกว่าโยมไม่รู้โยมหุงให้ธรรมฉันทุกวัน <laughs> โยมหุงมาถวายพระทุกวันนะเราต้องตอบได้อยู่แล้วนะเราตอบตั้งแต่แรกเลยโน้นเราต้องเตรียมดินก่อนต้องไถนาก่อน แล้วก็ต้องเตรียมอะไรต้องมีอะไรต้องมีน้ำมีอะไรจึงจะทำนาได้จึงภัตจึงจะมีได้เนาะ และนี่ก็บอกว่า ขึ้นชื่อว่าภัตนั้นต้องเกิดที่หม้อข้าวหม้อข้าวอย่างเดียว ถ้าเกิดที่หม้อโยมพอเปิดหม้อแล้วก็เห็นข้าวเลยเห็นภัตเลยว่าอย่างนั้น อนุรุทธะก็ตรัสแย้งไปว่าท่านทั้งสองก็ยังไม่ทราบความที่แห่งภัตเกิดขึ้นที่ไหนที่ไหนนั่นเองอันนี้ก็ไปค้านเขาอีกโยมพระเจ้าอนุรุทธะนะ ธรรมดาภัตนี่ก็ยอมเกิดขึ้นในถาดทองคำโยมภัตได้เกิดขึ้นในถาดทองคำอันเปล่ามี เกิดขึ้นจากถาดทองคำมีประมาณศอกกำนั่นเองได้ยินว่าบรรดากษัตริย์ทั้งสามองค์นั้น ในวันนั้น กิมพิละกุมารทรงเห็นเขาก็ได้เขาเอาข้าวเปลือกลงจากฉางจึงเข้าประทัยว่าข้าวเปลือกนั่นแหละเกิดขึ้นในฉางเท่านั้นเอง ฝ่ายภัททิยกุมารในวันนั้นก็ทรงเห็นเขา คดพัดนั้นออกจากหม้อข้าวแล้วก็เข้าประทัยว่าพัดเกิดขึ้นที่หม้อข้าวนั่นเองส่วนอนุรุทธะนั้นก็ยังไม่เคยเห็นเขา ตักข้าวจากหม้อข้าวเลยโยมแล้วก็ไม่เคยเห็นเขาขนข้าวเปลือกจากฉางด้วย เห็นแต่เฉพาะพระนั่นเองเท่านั้นจึงได้เข้าประทัยว่าพัดเกิดขึ้นที่ถาดทองคำที่คนที่จะบริโภคก็เกิดขึ้นณที่นั้นเลยทีเดียวนั่นนะ แต่ว่าเขามีบุญมากเลยเรานี่แบบลำบากมากเลยนะโยมนะกว่าจะได้กินข้าว <laughs> ก็ต้องทำนาทำอะไรเพื่อนเนี่ยโยม พิเศษคือชาวนานี่จะเห็นได้ชัดอยู่นะ กษัตริย์ทั้งสามพระองค์นั้นก็ทรงไม่ทราบความที่เกิดขึ้นเห็นพัดด้วยประการอย่างนี้เพราะฉะนั้นเจ้าอนุรุทธะนั้นจึงทูลถามว่าชื่อว่าการงานเป็นเช่นไร ครั้นได้ฟังกิจกรรมการงานของความเป็นกระหัสแล้ว อย่างนี้ฟังเป็นอย่างนี้ว่าเบื้องต้นนี้ต้องการไถนาก่อนจึงตรัสว่าเมื่อไรที่สุดแห่งการงานทั้งหลายนี้จะปรากฏ ทำอยู่ไงประจำนะแล้วเมื่อไหร่มันจะปรากฏชัดคือหมายถึงว่าจะสิ้นสุดนะ เมื่อไรหม่อมฉันจะมีความขวนขวายน้อยใช้สอยโภคะได้เล่าเมื่อเจ้ามหานามะนั้นตรัสบอกความที่ไม่มีสิ้นสุดแห่งการงานทั้งหลายแล้วจึงทูลว่าถ้าอย่างนั้นขอเจ้าพีนั่นแหละของคารวะนั่นเถิดตอนแรกปฏิเสธนะไม่บวชหรอกนะการบวชเนี่ยมันทำได้ยากว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนสุขุมลชาติพอได้ฟังการงานแล้วโอ้ไม่ไหวละเพราะว่าการงานเหล่านี้ไม่มีที่สิ้นสุดจึงเลือกที่จะบวชให้โยมหม่อมฉันหาต้องการด้วยกระหัตไม่ดังนี้แล้วจึงได้เข้าไปเฝ้าพระมารดาทูล จึงกราบทูลว่าข้าแต่เจ้าแม่ขอเจ้าแม่อนุญาตหม่อมฉันให้บวชเถิดหม่อมฉันจะบวชเมื่อพระนาง ทรงห้ามถึง3 ครั้งแล้วจึงตรัสว่า ถ้าเจ้าภัททิยะพระเจ้าภัททิยะนั้นเป็นพระราชาแล้วก็เป็นเพื่อนของพระเจ้าอนุรุทธะนะ พระราชาเนี่ยการที่จะออกจากสละราชสมบัตินี่ยากนะโยมเนาะแต่อยู่ในสมัยพุทธกาลแล้วก็เห็นได้มากมายอยู่เนาะที่สละราชสมบัติที่เห็นได้ชัดคือพระเจ้ามหากัปปินะเนาะที่ว่าพอได้ยินว่าพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นพระธรรมอุบัติเกิดขึ้นพระสงฆ์อุบัติเกิดขึ้นก็สละราชสมบัติแล้วก็ไปบวชโดยไม่ลังเลสงสัยเลยว่าเอ๊ะจะเทราชสมบัติให้ใครไม่ได้คิดเลยนะ อย่างนั้นนะนี่ก็ความอัศจรรย์นะโยมอัศจรรย์แบบนี้ต้องมีบุญเท่านั้นโยม ถ้าพระภัททิยะพระสหายของลูก ของลูกจะบวชไสก็ลูกจงบวชพร้อมกับเขาเถิด เขาจึงได้ไปเฝ้าพระภัททิยะนั้นแล้วตรัสว่าสหายการบวชของหม่อมฉันนี้เนื่องด้วยพระองค์ แล้วได้ยังพระภัททิยะนั้นให้ทรงยินยอมด้วยประการต่างๆในวันที่7ก็ทรงปฏิญาณเพื่อประโยชน์แก่การผนวดกับด้วยพระองค์นั่นเอง สุดท้ายแล้วก็ได้ไปบวชนะโยม เรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะโยมนะที่จริงแล้วเรื่องนี้โยมเป็นหัวข้อเรื่องเนี่ยเป็น เรื่องของพระเทวทัตโยมแต่นี่ยังไม่ได้ถึงเทวทัตนะโยมนะอาตมาอ่านไปแล้วเรื่องนี้มันยาวโยมเราก็เลยตั้งชื่อเรื่องเองซะเลยว่าความอัศจรรย์แห่งขนมไม่มี ไอ้ที่ว่าอัศจรรย์เนี่ยเพราะว่ามนุษย์ทำไม่ได้ แล้วก็คนที่จะสั่งเนี่ยคนที่จะได้กินเนี่ยต้องเป็นผู้มีบุญ ก็เลยได้ตั้งชื่อเรื่องนี้โยมนะ ก็เท่านี้ก่อนนะโยม ก็ในท้ายที่สุดนี้ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขความเจริญด้วยบุญด้วยกุศลที่ญาติโยมได้บำเพ็ญมาแล้วทุกวันนี้หรือไม่ตั้งแต่อดีตชาติก็เป็นต้นก็ดีก็ให้โยมจงมีความสุขความเจริญแล้วก็ได้ศึกษาธรรมะเข้าใจธรรมะจนถึงทำตนเองให้ถึงที่สุดก็คือพระนิพพานด้วยกันทุกท่านเทอญขอเจริญพร ขอการพระเถระนะครับกล่าว คำอนุโมทนาเป็นภาษาบาลีไทย สัพพิติโยวิวัชชันตุความจังไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นเนรภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ